ผมมาแกล้งเพื่อนโดยทั้งที่เอาโทรศัพท์เพื่อนนะฮะที่มันวางไว้นะครับผมผมจะเก็บเอาไว้นะครับ โอเคครับผม คนที่เจ้าของคือคนนี้นะภูเขานะฮะ ฮัลโหล
อันนี้มาแอบเล่น
<laughs>
เคยได้ยินไหมคะสำนวนไทยที่บอกว่า
โอเคครับผม ปัญหาคือภูเขาเขากลับบ้านแล้วนะฮะไม่รู้กลับยังอาจจะอยู่ข้างล่างก็ได้
ไม่รู้สินะ
ตอนนี้ถือหนังสือข้างหนึ่งก็เลยอาจจะถือกล้องไม่ถนัดเท่าไหร่นะฮะ โทรศัพท์ยังอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของไม่อยู่แล้ว ต้องรอดู ภูเขาอยู่ไหน เอาแล้วฮะเขายังไม่กลับบ้าน ดู ถามความรู้สึกกัน ครับ ได้โทรศัพท์คืนแล้วรู้สึกไงครับ แบตจะหมดครับ อ่าก็อย่างเงี้ย เขาลืมโทรศัพท์ไว้ก็จะหยิบให้ไงแต่เห็นว่าหนีไงก็เลย เห็นว่าหาไม่เจอก็เลยเออเก็บไว้ก่อนไง